สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ เรามาดู เหรียญท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เป็นของหลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะครับผม
อืม
อันนี้เหรียญนี้เป็นรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ คูณทองนะครับผม
ไม่ฟังเลย ขึ้นด้วยนะ
อันนี้ก็สร้าง ที่วัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
นี้ ไป แล้ว
เหรียญนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
อืม เราเรียกว่า อืม เพียง อืม
เป็นเหรียญทรงดอกจำปีนะครับ ก็จะเห็นว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะ มีความ งดงาม นะครับของ รายละเอียดเนื้อหานะครับ ส่วนขอบนะครับด้านข้างนะครับ
ออม เน็ตมันเล่นได้ยัง
ก็จะเป็นซุ้ม
ดาวน์โหลด
ลายกนกนะฮะ สวยงามนะครับผม ส่วนด้านล่างองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะเป็น เศียรพระราหูนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับของเหรียญ อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะครับอยู่ในซีล อันนี้เป็น เนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาติหลังยันนะครับผม เหรียญนี้จะเป็นหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับต่อโค้ดราหูนะครับ
เปิดสัญญาณให้แก่
ก็จะ ปั๊มตัวหนังสือหลวงพ่อทองนะครับ สุทธสีโลนะครับผม วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
แปดสามสี่สอง
ก็ เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่สร้างออกมาได้สวยงามนะครับผม นี้ผมก็ยังไม่แกะซีลนะครับจะเก็บสภาพเดิมๆในซีลไว้นะครับ สวยงามครับผม แอ๊ดพระเครื่องนะครับ ก็ขอฝากไว้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ
คือเพราะว่ามันเป็น
ของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ
ก็
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
อืม